อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ยโอ้โอ้ใครได้อุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับผมในณวินาทีนี้
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม RERA BEAM นะครับและในวันนี้เราอยู่ในหัวข้อด้วยว่าด้วยเรื่องของ Memory นะครับแถวสามนะครับสำหรับสายถึกนั่นเองหรือว่าอาชีพพระของเราแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ all around แหละสำหรับสายถึกนะผมคิดว่าสายถึกก็คือเป็นพาราแท้งกับพระเนี่ยควรจะใช้แบบว่าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับคุณเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นเสียส่วนใหญ่เลยนะครับเลยจะไม่สามารถการันตีได้ว่าความคิดของผมเนี่ยถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าผมจะไม่สามารถฟันธงแบบโชะๆได้ว่าเฮ้ยแถวสามของฝั่งมังกรเขียวแถวสามของฝั่งดาบดำแถวสามของม้าไฟเนี่ยต้องใช้อะไรแบบเจาะจงเลยนะครับผมจะให้เป็นแนวทางในการเลือกกันดีกว่าว่าเฮ้ยเพื่อนๆควรจะทำอะไรนะครับผมจะค่อยๆปูนะครับค่อยๆอ่าปูความคิดของผมว่าทำไมผมถึงมีความคิดอย่างงี้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีระบบ Memory นะจริงๆก็น่าจะรู้กันทุกคนแล้วเราจะมาปูตั้งแต่ต้นเลยดีกว่านะครับ Memory คืออะไรนะครับ Memory ได้จากการลง dungeon นะครับคือดันตรงนี้นะครับดันเมมดันมังกรดันม้าไฟนะครับแรกๆคือจะมีแค่ม้าไฟนะครับคือดันตรงนี้พระราชวังวิญญาณนั่นเองนะครับจะมีทั้งหมดสามหมวดด้วยกันก็จะเป็นม้าไฟดาบดำและก็มังกรเขียวครับซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยมันจะ drop item ที่ต่างกันใส่คนละส่วนกันนะครับก็ดูหน้าตาไว้นะครับคือจุดๆนี้นะจะให้ item ที่แตกต่างกันนะครับก็สวมใส่ต่างที่กันด้วยนะครับพอเราได้มาแล้วปุ๊บเราก็จะมาสวมใส่ตรงนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าในส่วนของม้าไฟเนี่ยจะเป็นส่วนของอาวุธแล้วก็แหวนเฮ้ยอาวุธแล้วก็แหวนถูกแล้วนะครับอาวุธแล้วก็กำไลนั่นเองแล้วก็ในส่วนของถัดมานะครับดาบดำก็จะเป็นในส่วนของเสื้อเสื้อคลุมแล้วก็รองเท้าครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมังกรเขียวก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นนะครับเนี่ยจะเป็นในส่วนของหลังหางแล้วก็โล่นะครับประมาณนี้นะครับที่ผมแบ่งไปคือผมเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่นั่นเองนะฮะการที่เราจะได้มานะครับก็คือลงให้ผ่านแล้วก็กวาดดันนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอะไรคือ Memory แถวสามที่เรามาพูดกันตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับปกติแล้วเมื่อเราอัปเกรดความทรงจำครับก็จะเป็นแถวหนึ่งนะครับ level สิบแถวสอง level ยี่สิบแล้วก็แถวสาม level สามสิบครับแล้วก็การที่เราจะอัปเกรดความทรงจำให้ถึงแถวสามได้เนี่ย Memory ของเราเนี่ยต้องมีเกรดในระดับที่เป็น สีนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกชิ้นสามารถอัพเลเวลสามสิบ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ต้องมีในเกรดของส่วนสีม่วงนะครับ เกรดม่วงนั่นเอง ในช่วงของสีเขียวเนี่ยจะอัพได้แค่ สิบ เวลแรกนะครับ เวลสีฟ้าเนี่ยจะอัพได้ ยี่สิบ เลเวล แล้วก็สุดท้ายสีม่วงจะอัพได้ถึง สามสิบ แล้วเราก็สามารถปลดได้แถว แถวสาม สามช่องนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดผิดก็ตกลงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะพูดถึงในกรณีที่เราเป็นเซต เซตสีม่วงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องทำจุดนี้นะครับนะอยู่แล้ว มาพูดถึงในส่วนของฝั่งขวามือก่อนเลยนี่ครับ ดาบดำ ดาบดำในส่วนของ สาม แถวนะครับ เราควรจะเป็นอะไรบ้างสำหรับสายแท้งอย่างเรานะครับ นะ เฮ้ย ก่อนที่จะพูดถึงนี้ก่อน เรามาพูดถึงว่า เฮ้ย เราสามารถมีตรงอื่นได้บ้างนะครับ นอกจาก drop จาก dungeon แล้วนะครับ เราจะสามารถซื้อได้จากไหนได้บ้างนะครับ เราสามารถซื้อได้จากตรงกลางพรนี้นะครับ ตรงนี้นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ นี่ มันจะมีในส่วนของที่ลดราคาด้วยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อในจุดๆนี้นะครับ ในซื้อในส่วนของลดราคาทุกๆอาทิตย์เลยเนาะ มันจะรีทุกๆอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อในส่วนของลดราคาเนี่ยหมดแล้วนะครับ มันก็จะมีส่วนของราคาเต็มมานั่นเองนะครับ อันนี้คือจะเป็นที่ส่วนของ up level แล้วก็อันนี้เนี่ยเอาไว้รีนะครับ เอาไว้รีความทรงจำ รี memory นั่นเองนะครับ นะ มาดู มาดูเลยดีกว่าว่ากว่าเราจะขึ้นไป สามสิบ ได้เนี่ย เราต้องใช้ทั้งหมดกี่เศษในการ up level นะครับ ทุกครั้งเนี่ยเราจะอัพขึ้นเป็นเลเวลสามสิบ ได้เนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่มีคลิปเนาะ แต่ผมไปแคปมาแล้วนะครับ จากย้อนหลังเนาะ ว่ากว่าจะเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามสิบเนี่ย เราจะใช้เศษนี้เนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ เศษนั่นเองนะครับ เศษตัวนี้นะ นี่ครับ ซึ่งวิธีการได้มาก็คือเหมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเหมาได้ทั้งหมด เอ่อ ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะ ตรงนี้ ห้า ชิ้น นี่ ห้า ชิ้น แล้วก็นี่อีก สิบ ชิ้นนะครับ เป็นมูลค่าทั้งหมด สองจุดสอง เอ็ม นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ เวลาเราเคลียร์ดันครบ ห้า รอบนะครับ เราก็สามารถย่อยได้ แล้วก็เราได้เศษในการอัพเลเวลนะครับ เราก็จะใช้ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นนะครับ ในการได้มาเนาะ ย่อยพวกนี้ก็จะได้เศษที่ชื่อว่าความทรงจำอาทิตย์ตกได้นะครับ ก็กว่าเราจะเก็บได้จนเลเวลสามสิบเนี่ย ผมคิดว่าประมาณ สี่ สัปดาห์นะครับ แต่ผมคิดว่าเล่นมาถึงขั้นนี้แล้ว เพื่อนๆคงจะมี สามสิบ ติดตัวกันบ้างแล้วนะครับ มาดูเลยดีกว่าว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของฝั่งของดาบดำนะครับ เราจะใช้เป็นในส่วนแถวแรกเนี่ย แถวแรกผมจะแนะนำเป็น เอ็ม เอ ที เค นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องรีก่อนเนาะ เราค่อยรีเนี่ยไปนะครับตอนท้ายๆเลย เพราะว่าไอหินตัวเนี้ยมันแพงมากนะครับ หินตัวเนี้ยเป็นหินในการรีนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ยเป็นมูลค่าทั้งหมด สาม เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดราคาแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าลดลงเนี่ยมูลค่าก็จะลดหลั่นลงมานะครับ ผมขอคิดเป็นราคาเต็มแล้วกันว่าหินเม็ดเนี้ยเม็ดนึงเนี่ยมัน สาม เอ็ม เลยครับ ดังนั้นเราต้องใช้อย่างประหยัดนะครับ เพราะว่าในอนาคตตอนที่เราเอาไว้รีในแถวสามเนี่ยมันใช้เยอะมากๆนะครับ โอเค มาดูเลยว่าอันแรกเนี่ยเราไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะคัดเนี่ย ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค นะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยฮิวแรงขึ้นนะ แต่ก็คือมันไม่จำเป็นขนาดที่เราต้องรีมันเลยเนาะ อ่า เราไม่ต้องเสีย สาม เอ็ม เพื่อรีมันนะครับ เก็บไว้นะครับในการรีแถวสามดีกว่าเนาะ เพราะว่าแถวสามเนี่ยมันใช้จำนวนร้อยก้อนนะ แล้วก็ต่อมานะครับแถวสองนะใช้จำนวนห้าก้อนนะครับ นะ เป็นมูลค่า สิบห้า เอ็ม สาม ห้า สิบห้า เนาะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเพื่อนๆได้อะไรมาที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับกันๆเนี่ยเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ คือถ้าสังเกตว่าถ้าเป็นสาย sup สาย heal เนี่ยคือใช้ได้หมดเลยยกเว้น Max เอส พี นะครับที่เหลือคือเราใช้ได้หมดเลย เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ได้แบบจริงๆจังๆแบบจังหนับจังหนับแบบว่าถ้าจะรีหาเลยรีหาอะไรนะครับ ก็จะรีหาเป็นส่วนของ Reduct เนาะ จะเป็น M Damage Reduct หรือว่า Damage Reduct ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆโดน Damage อะไรมากกว่ากันนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนนัวๆบ่อยๆ ก็คือชนกลุ่มมากที่โดนก็น่าจะเป็น meta ของสายเวทนะครับสำหรับไทยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมองว่าเฮ้ยชนกิลต่างชาติต่างชาติอาจจะเป็นกายภาพ อะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือผมจะค่อยๆแจกไอเดียไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับแถวสามครับ อันนี้เนี่ยแถวสามเนี่ย มีตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งหมด สาม ตัวเลือกครับ สอง ตัวเลือกแรกก็จะเป็น สอง อันนี้ครับ เมื่อได้รับความเสียหายกายภาพ เราก็จะได้รับโล่กายภาพนะครับ และอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเมื่อได้รับความเสียหายเวท เราก็ได้รับโล่โล่เวท หกเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี เนาะ ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยต่างกันแค่ว่าเมื่อเราได้รับ damage กายภาพหรือเวทเนาะ เอาเป็นว่าจะแจกแจงว่าถ้าเกิดว่าเราได้รับ damage มา ก็จะสร้างโล่เป็น damage ของที่เราได้รับนั้นๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเลือกกายภาพมา ก็จะสร้างโล่ damage กายภาพ หกเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะ ต่อเนื่อง สอง วินาทีนะครับ แล้วก็มีระยะ cooldown นะครับ สี่ วิเนาะ อันนี้คือเมื่อใส่เป็น หนึ่ง เม็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ สอง เม็ด เราก็จะได้รับโล่กายภาพเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ สาม เม็ดปุ๊บ เราจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะครับ สาม เม็ดเนี่ยก็จะเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็จะได้เอฟเฟกต์ทับซ้อนที่แบบว่าเมื่อเราครบ สาม เม็ดนะ ก็จะได้โบนัสเพิ่มขึ้นอีก สอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นก็จะเป็นทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ใส่ สาม เม็ดแล้วก็คือ สิบแปด แล้วก็เอฟเฟกต์ สาม ทับเนี่ยก็บวก สิบสอง เข้าไปก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะได้โล่เข้ามาจาก Max เอช พี เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหมือนเราเกิดใหม่เลยเมื่อเราโดนสะกิดนะครับ แล้วก็ uptime จำนวนเวลาที่ cooldown เนี่ยผมมองว่าใช้งานได้เยี่ยมมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันโตตาม Max เอช พี ของเรา ดังนั้นก็คือแปลว่าในอนาคตถ้าเรายิ่งทำ Max เอช พี ไปมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเด้งดิ่งดิ่งเด้งแล้วก็ดิ่งเด้งอะไรอย่างเงี้ยโหดมากๆครับ แล้วก็อันที่สามครับที่ผมแนะนำอีกอันนึงเลยคือที่ผมใช้ในตอนนี้ครับ เมื่อได้รับ damage นะครับธาตุพิเศษก็คือ Holy Dark Ghost Poison นะครับเนี่ยเราก็จะได้รับแบบ damage ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อเนื่อง สาม วินาที คือถ้าเกิดว่าเราได้รับเรื่อยๆก็จะได้แบบว่ากัน damage ลดลงเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดว่าเรามี สอง เม็ดก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น สาม เม็ดปุ๊บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ได้รับโบนัสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้มาก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใส่ สาม เม็ดนั่นเองนะครับ ถือว่าลดได้แบบดิบดีครับนะ แต่มันจะไม่สามารถสเกลได้เหมือนกับ Max เอช พี เนาะที่เกิดว่าเราใช้นะครับ แต่ในปัจจุบันผมใช้อันนี้เนาะเอาไว้กันแบบว่าในส่วนของวิสาแล้วก็เสกที่เป็น meta ของไทยในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ถ้าจะถามว่าทั้งหมดนี้เนี่ย ใน สาม ตัวนี้เนี่ย ผมให้อะไรกับเพื่อนๆดีที่สุด ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ อ่า เมื่อได้รับ damage เวทก็จะได้โล่เวทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ แล้วก็ลด damage ของพวกธาตุ Holy Dark Ghost นะครับ แล้วก็อันดับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ไอ้ส่วนของตรงเนี้ย ได้รับ damage เวทได้โล่ แล้วก็ธาตุ เอ่อ Holy Dark Ghost เนี่ย ผมให้แบบว่าโหดมากๆนะครับ ดีสุดๆเลย สอง อันนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ในอนาคตผมก็ยังอยากเปลี่ยนเป็น สาม โล่เวทอยู่ดีเนาะ แล้วเกิดว่ากายภาพเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ทำไมถึงผมให้กายภาพไม่ค่อยจะเยี่ยมยอดเท่ากับกัน damage ธาตุพิเศษหรือว่าโล่เวทเนาะ เพราะว่า meta ของคนไทยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับกิลด์ไทยหรือว่าเจอไทยเนี่ย ก็คือเป็น meta ของเวทนะครับ กายภาพเนี่ยจะโดนน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใช้ใน PVE เนี่ยกายภาพก็มีสิทธิ์โดนเยอะกว่านะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมบอกเลยนะว่าควรจะเลือกชิ้นไหนแบบเป๊ะๆเลย ผมคิดว่าผมยังบอกให้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าแต่ละคนโดน damage ต่างกัน อยากกันต่างกัน ก็ต้องลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าผมไกด์ๆก็อาจจะเป็น อ่า ได้รับ damage เวทสร้างโล่เวทอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆที่ผมแนะนำแบบปกติเลยนะครับว่าเราควรสุ่มให้ได้แถวยาวๆก่อนนะครับ แล้วก็จะได้มาเลือกกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณสุ่มได้แถวยาวๆได้เป็นแบบว่า Holy Dark Ghost ก็คือคุณจะได้ประหยัดงบไปได้เลยไง ก็คือผมเชียร์ให้คุณเนี่ยสุ่มให้ได้แถวยาวๆที่ผมพูดไปทั้งหมด สาม อันนี้ก่อน แล้วคุณค่อยรีเนาะ เพราะว่ารีหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้ หนึ่งร้อย ก้อนก็ สามร้อย เอ็ม อะ ถ้าตีเป็นเงิน เอ็ม อะมันยากมากๆครับ กว่าที่เราจะรี สาม แต้มแบบว่าโบ๊ะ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 รี สาม ชิ้นให้เป็นเหมือนกันหมดเลยเนี่ย ถ้าไม่ใช่สุลต่านหรือว่าใช้เวลาเก็บมานานแล้วเนี่ย คือมันยากจริงๆครับ ผมอยากให้คุณเนี่ยลองรีลองสุ่มจนได้แถวยาวๆที่ต้องการก่อนนะครับ ส่วนวิธีการรีสุ่มนะ ผมก็จะใช้วิธีนี้บ่อยนะครับ ก็คือย่อยอันที่เราไม่ต้องการนะ อย่างเช่นแบบบางอันมันไม่ตรงสายอะ มันเป็นอันสั้นๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่า แบบว่าเราอยากจะเอาไปเดิมพันกับอันใหม่นะครับ เราก็ย่อยอันนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาซื้อของกลาง กลางพรนี้อีก ยี่สิบ ก้อน แล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เราก็กวาดดัน Memory ห้ารอบให้เสร็จก่อน แล้วก็ย่อยทั้งหมดทิ้งนะครับ ก็ ก็คือถ้าเกิดว่าเอา สามสิบ ไปย่อยนะครับ เอาไปเดิมพันใหม่เนี่ย เพื่อแบบว่าเป็น loop เนาะ อาทิตย์หนึ่งคุณจะมีสิทธิ์สุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับ ผมทำแบบนี้อยู่เนาะ นั่นเองนะ ก็สุ่มให้มันได้ยาวๆ แล้วก็เอาอันยาวๆเนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮ้ย เพื่อน เพื่อนๆอาจจะถามว่าอันอื่นมันไม่ดีหรือเปล่า ทำไมผมถึงไม่แนะนำนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีถึงขั้นแบบว่าเฮ้ย อี อย่าใช้มันเลยนะครับ ถ้าได้อันยาวๆมาก็ถือว่าใช้งานไปก่อนได้ หรือว่าอันที่เป็นแบบว่าป้องกันเนี่ย ก็ถือว่าตรงสายอยู่นะครับ แต่ถ้าให้เยี่ยมเลยก็เป็นอันที่ผมกล่าวมาเนาะ ทำไมผมถึงไม่แนะนำอันยาวๆอันอื่นนะครับ เราขอมาแตกใจกันเลยดีกว่านะ อันแรกเลยนะครับ เมื่อได้รับโจมตีนะครับ จะเปลี่ยน damage จริงนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ มารักษาเพื่อนร่วมทีมครับ อันนี้อาจจะดูเข้าหูนะ แต่สิ่งที่แบบว่าหนักสุดๆเลยก็คือในขอบเขต ห้า เมตรครับ คือระยะ ห้า เมตรเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นวงเนี่ยนะครับ วงเนี่ย ประมาณวงเนี้ยนะครับ ห้า เมตรนะ วง วง วงคอนเทล่าตรงเนี้ย ห้า เมตรนะ ถ้าผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วย แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ คือเอาง่ายๆคือเพื่อนกับเราเนี่ยต้องกระจุกตัวอยู่ในตรงเนี้ยใกล้ๆกันเลยนะครับ มันจะใช้ได้ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ แล้วก็การรวมตัวกันเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยดีนะครับ นะ ใน war เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ พี วี พี อาจจะมีภาพนะครับ แต่ก็ต้องคุยกับเพื่อนในตี้ว่าเฮ้ยอย่าห่างกันนะ เพื่อจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมเลยไม่แนะนำให้แบบว่าเราต้องรีหาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าได้มาถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้แก้ขัดนะครับ แต่เราไม่ควรจะแบบรีหาใช้ล้อหินเนาะ มันไม่ค่อยได้เยี่ยมขนาดนั้น อันนี้คือเหตุผลที่ผมบอกว่ามันไม่โอเคนะ ต่อมาเมื่อได้รับ skill แบบว่า damage skill นะครับ จะลดค่าเวทปัจจุบันของฝ่ายที่โจมตี สองเปอร์เซ็นต์ ก็ลดค่าเวท สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยชัดเจนแบบว่า ผมมองว่าไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ มันอาจจะดีก็ได้นะครับ คือถ้ามีมาปุ๊บ ก็ไม่ต้องรีทันทีเนาะ ใช้แก้ขัดไปก่อนได้เหมือนกัน ต่อมาเมื่อฟรี damage กายภาพนะครับ จะฟื้นฟู เอช พี สูงสุดและเวทสูงสุดของตัวเองนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยคือค่าฟรีเนี่ย ผมบอกเลยว่าในปัจจุบันฟรีกายภาพเนี่ย เราโดนสายกายภาพตีเนี่ยน้อยมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดนทีนึงเนี่ยก็โดนประเภทแบบก็อตซินหรือว่าแบบสุลต่านอ่ะ คือในคีย์ขวดแบบบะบะบะ ตรงนี้คือมันไม่ค่อยได้ฟรีหรอก เราหลบแบบดิจิตอลไม่ได้หรอกครับนะ เพราะว่าหลบยากมากนะครับ สุลต่านก็คงจะทำแบบค่าฮิตสูงๆอยู่แล้ว หรือว่าทำคลิอยู่แล้วคลิมันก็ไม่สนค่าฟรีเนาะ อะไรอย่างนี้ ผมก็เลยปัดตกไป และต่อมาครับ ยิ่งเป็นฟรีเวท ยิ่งคิดหนักเข้าไปอีก ฟรีเวทเราได้มาจากอะไรบ้าง การ์ดสปาชายครับ สองใบ แล้วก็อะไรอีก ยืม skill ของเสกมา ที่สามารถหลบ skill ได้ แบบว่านั่นแหละ ผมบอกเลยว่ามันใช้ยากมากๆนะครับ ไอ้ค่าฟรีเนี่ยก็เลยตัดทิ้งไปนะครับ สองอันนี้เนาะ แล้วก็เมื่อได้รับ damage Wind Earth Water ไฟเนี่ย อันนี้คือมันไม่ค่อยใช้ธาตุปกติกันแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้เนาะ แต่ถ้า พี วี อี ก็อาจจะใช้ได้อยู่ คือทั้งหมดเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยก็ใช้แก้ขัดไปก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีเนาะ เราก็ไปรีหาชิ้นต่อไป แบบไปรีชิ้นต่อไปเลยนะครับ แล้วค่อยมารีตัวเนี้ยเป็นท้ายที่สุดเนาะ อะไรประมาณนี้ไป เพราะว่าอย่างเนี้ย อย่างตอนที่ผมใช้ตอนเนี้ย ผมก็ยังรีเล่นๆนะ อันนี้คือผมเลือกเอานะครับ เป็น Holy Dark Ghost อันที่สองผมก็แบบว่าเรียกเป็น Holy Dark Ghost เนาะ แล้วพอผมได้นี้ เมื่อได้รับ damage กายภาพ ก็ได้รับโล่กายภาพ หกเปอร์เซ็นต์ มันถือว่าใช้ได้ เราไม่ควรจะรีทิ้งก่อนนะครับ เราก็เอาเวลาเนี่ย เอาแบบว่าทรัพยากรเนี่ยไปลงอย่างอื่นแทนนะครับ ไปลงเป็นพวกอันตรงนี้นะครับ อัพมาให้เต็ม หรือว่าอัพในส่วนช่องที่ขาดไปนะครับ อย่างเงี้ย หรือว่าเนี่ยผมก็รีจนให้ได้แถวยาวๆเสร็จปุ๊บ ก็ไม่ได้ชัวร์ว่าจะใช้ขนาดนั้น ก็มันใช้ได้ก็เอามาใช้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในฝั่งของดาบฝั่งดาบนะครับ แล้วก็ต่อมาในฝั่งในฝั่งของมังกรเขียว มังกรเขียวเนี่ยอันนี้ยากกว่าดาบครับ เพราะว่ามันจะไม่มี choice แบบว่าคัดมาเป็นตัวเลือกเนาะ ผมจะบอกเลยว่าดีนะครับ ค่อนข้างจะดีเลย มาดูที่ อ่าแถวแรกกันก่อนนะครับ เป็นผมจะเชียร์เป็นในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค เหมือนเดิม แต่เราก็ไม่ควรจะรีนะครับ ต่อมา skill resist ครับ อันที่สองเนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรีเนี่ย ผมจะแนะนำเป็น skill resist นี้นะครับ มันเป็นการ damage skill เนาะ เป็นค่าที่หายากนะครับ ถ้าจะรีเนี่ย อันนี้แจ่มจนมากๆนะครับ ต่อมาเนี่ยครับ ในส่วนของแถวที่สามครับ คือผมขอบอกเลยว่าในส่วนของฝั่งมังกรเขียวเนี่ย ค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกนะ ตอนนี้เลยเนี่ย ผมคงจะเลือกเป็นอันที่ผมสุ่มได้มาตอนนี้ครับ Physical Damage Reduct แล้วก็ M Damage Reduct ของตัวเองเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มให้กับสมาชิกเนาะ อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราเพิ่ม สอง สมาชิกก็เพิ่ม สอง เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็น สอง เม็ด ก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ สาม เม็ด ก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อ เมื่อเราได้ สาม เม็ดใช่ไหม เราก็จะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อครบ สาม เม็ด เราจะได้ Physical Damage Reduct แล้วก็ M Damage Reduct เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ แจกจ่ายให้กับคนในตี้ด้วยนะครับ ทำไมผมถึงเลือกอันนี้นะ เพราะว่าผมสุ่มอันยาวๆมาได้ แล้วก็อันเนี้ยดูดีด้วยนะครับ ดูดีสุดๆเลยนะ แล้วเราก็มาดูอันนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ต่อเนาะ ว่าเฮ้ย อันอื่นเนี่ยมันไม่น่าสนใจหรือหรือไงนะครับ มาเลยในส่วนของอันยาวๆอันแรกนะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมในระยะ ห้า เมตรนะครับ เหมือนเดิมครับ damage เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เนี่ยดีนะ คุณเลนก็ใช้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ buff damage ให้เพื่อนเนี่ย แล้วก็ได้มาเนี่ย ก็เยี่ยมเหมือนกันเอามาใช้ได้นะครับ แต่ข้อเสียอย่างผมคือผมบอกว่ามันอยู่ในระยะ ห้า เมตรนะ PVE อาจจะใช้ได้ดีมากๆนะครับ ส่วน Guild War ถ้าเกิดว่าคุณ stick กับเพื่อนได้ดีจริงๆเนี่ย มันก็จะดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ถือว่าเยี่ยมเหมือนกันนะ อันที่สองนะครับ เมื่อมีเพื่อนร่วมทีมในระยะ ห้า เมตรครับ ได้รับ damage ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้ได้รับ damage ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเป็นแบบเขียนเลยว่าแบบว่าทั้งหมดลดลง สามเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากกว่า Physical Damage Reduct และ M Damage Reduct แน่นอน ถ้าถามว่าอันไหนถึกกว่ากันครับ อันนี้ฝั่งซ้ายมือจะถึกกว่าแน่นอนครับ นะ ได้รับ damage ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ข้อเสียคือเราต้องยืนใน ห้า เมตรไง แต่ฝั่งขวาที่ผมเอามาตรงเนี้ยคือในแผนที่เดียวกัน ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ได้รับแบบว่าถึกขึ้นเลย แล้วก็อันต่อมาครับ Physical Damage Reduct และ M Damage Reduct ของผู้เล่นบนศัตรูแผนที่เดียวกัน ลบ สองเปอร์เซ็นต์ เอาไว้แบบแบบ debuff ฝั่งตรงข้ามนะครับ ศัตรูนั่นเอง มันก็จะเหมือนกับทำให้ damage เพิ่มขึ้นเนาะ มันจะเป็นแบบว่า อันเนี้ย สี่ สี่ อันเนี้ยที่ผมเอามาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย มันจะอยู่ในช่วงของเพิ่ม damage กับเรานะครับ ลดแบบว่าลดกันฝั่งตรงข้ามก็คือ หรือว่าทำให้เราเนี่ยถึกขึ้น มันจะต่างกันตรงที่ว่า ห้า เมตรกับทั้ง map นะครับ ห้า เมตรเนี่ยมันจะกันได้ดีกว่า มันจะเพิ่ม damage ได้ดีกว่า แต่เราต้องอยู่ใน ห้า เมตร แต่ทั้ง map เนี่ยมันจะกันได้ด้อยกว่า แต่มันอยู่ในทั้ง map ไง นี่คือสิ่งที่แลกเอาเสียเอานะครับ ต่อมา สมาชิกในทีมบนแผนที่เดียวกันครับ ฟื้นฟูค่าเวท หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สอง สอง วินาที อันนี้คือฟื้นฟู mana เหมาะกับ หกหก นะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าได้มาก็ไม่จำเป็นต้องรีในทันที ใช้ได้ใน หกหก นะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อน regen ได้ดีขึ้น ไม่ได้เปลือง mana แต่มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ต่อมาไม่ใช่ skill นะครับ จะเพิ่มโล่นะครับ ตาม Max เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองและสมาชิกในระยะ ห้า เมตร เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือก็ดีนะครับ และที่สำคัญคือมันสเกลตาม Max เอช พี ของเราด้วยนะครับ เยี่ยมเลยนะ เมื่อได้รับ damage ตัวเองและสมาชิกในทีมสามารถมี Endure ด้วยนะครับ แต่เนี้ยมันจะอยู่ในระยะ ห้า เมตรนะครับ ห้า เมตรอีกแล้วนะ นะครับ ต่อมานะครับ อันสุดท้ายเมื่อผู้สวมใส่ตายก็จะฟื้นฟู เอช พี นะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมในขอบเขต แปด เมตรครับ ขอบเขตอีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นพวกแบบว่าขอบเขตเนี่ยผมจะไม่ค่อยจะสาธยายเพิ่มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแบบว่าเลือกนะ อันใดอันหนึ่งแบบโป๊ะเชะนะครับ ในส่วนของมังกรเขียวเนี่ยมันยากมาก ดังนั้นให้ดวงชะตานำพาเพื่อนๆไปดีกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าดวงชะตานำพาเพื่อนๆอันไหนแล้วดูเข้าท่าบ้างนะครับ ผมจะแบ่งมาให้อย่างนี้นะ อันแรกนะครับ เพื่อนร่วมทีม ห้า เมตร damage เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เยี่ยม อันที่สองนะครับ เพื่อนร่วมทีม ห้า เมตร ได้รับ damage ลดลง อันนี้ก็ work นะครับ โหดเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ ลดเกราะของฝั่งศัตรูทั้ง map อันนี้ก็โหด หรือที่ผมใช้ ผมที่ผมใช้เพิ่มเกราะให้กับเพื่อนเราทั้ง map นะครับ ที่อยู่ในรัศมีแบบไม่ต้องอยู่ในรัศมีใน map นะครับ อันนี้คือเยี่ยมนะครับ ได้หมด แล้วก็ใช้ skill เพิ่มโล่ตาม Max เอช พี อันนี้ก็เยี่ยม ห้า อันนี้นะครับ ที่ผมกล่าวไป ถ้าเพื่อนๆสุ่มได้ ก็ใช้ตัวนั้นแหละเป็นตัวตั้งแล้วเราก็ทำต่อไปได้เลยนะครับ สำหรับสายถึกสาย skill เนาะ ผมไม่ชัวร์ว่าอันไหนมันจะเจ๋งแจ๋วสุด เพราะว่าทุกอันเนี่ยมันแบบว่าค่อนข้างจะ โอ้โฮ เยี่ยมเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนตายแล้วแบบว่าฟื้นฟู เอช พี เนี่ย คือ อันนี้คือผมลืมบอกไปเลยครับว่าเหตุผลมันคืออะไร คือปกติเนี่ยเราเล่นเป็นสายถึกสายทนอยู่แล้ว การตายของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก ถ้าเป็นไปได้นะ เราไม่อยากจะตายเร็วขนาดนั้นหรอก หรือว่าไม่อยากจะตายเพื่อแจก debuff นี้บ่อยๆหรอกนะครับ แล้วก็เป็นพระตายบ่อยก็น่าจะไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เอาเวลาแบบว่าใช้ชีวิตเพื่อ support เพื่อนน่าจะดีสุดแล้วนะในความคิดผมเลย อันนี้เลยไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่เนาะ แต่ได้มาก็ห้อยไว้ คือถ้าได้มาก็ใช้ไว้ก่อน อันยาวๆอื่นคือได้มาห้อยไว้ก่อนได้นี่ครับ ไม่จำ ไม่แต่ไม่จำเป็นต้องหาขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องรีหาขนาดนั้นเนาะ แต่ที่ผมกล่าวมาก็คือดีนะครับ คือเพิ่ม damage เรา แล้วก็ทำให้เราถึกขึ้น แล้วก็ใช้ skill เพิ่มโล่นะครับ ดีนะสำหรับในส่วนของมังกรเขียวนะครับ แล้วก็ดาบดำครับ ดาบดำเนี่ยจะเป็นในของ damage และถ้าเกิดว่าเป็น off แบบว่าเป็น memory แถวสามเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแถวหนึ่งแถวสองล่ะ เพื่อนๆอยากจะรีเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะแนะนำเป็นแถวหนึ่งเนี่ย แถวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น อืม ผมเอาเป็นร่ายมนต์ผัน ผันแปรนะครับ ก็คือ Variable Cast Time นะครับ cooldown ไวนะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ผมก็ไม่ได้ถึงกับต้องให้แบบรีหานั่นเองนะ แล้วก็อันที่สองเนี่ย อันนี้ดีนะครับ อันที่สองเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเป็นคนอยากจะรีเนี่ย ผมจะแนะนำเป็น damage ธาตุมืด แล้วก็พิษ อะไร อะไรเงี้ย Ghost เนี่ยนะครับ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากๆที่ควรจะรีหานะครับ ในส่วนของ อ่า ม้าไฟ ถ้าพูดผิดเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ อันนี้คือประมาณนี้นะครับสำหรับ Memory เนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุ่มให้ได้ของดีๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพหรือว่าไม่เข้าหูนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ลิ้นพันอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจากใจจริงนะครับ แล้วก็เอาไป turn กันเรื่อยๆได้นะครับ เนี่ยผมก็จะทำการ ถ้าผมได้อันนี้มาอีก ผมก็จะย่อยอันนี้ทิ้ง แล้วก็สุ่มใหม่อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆ ย่อยทิ้งสุ่มใหม่ ย่อยทิ้งสุ่มใหม่นะครับ แต่ถ้าออฟสวยอย่างนี้แล้วก็พักไว้ก่อนได้ แล้วก็ไปทำอันไหนให้ขึ้น สามสิบ แล้วก็เอา สามสิบ นั้นไปย่อยนะครับ ถ้าไม่ตรงสายเนาะ ไปย่อยนะครับ ย่อย สามสิบ นั้นทิ้ง แล้วก็เอาไปอัพอันใหม่นะครับ สุ่มดวงอันใหม่ สามสิบ เราก็จะสุ่มได้ทุกๆอาทิตย์เนาะ เราจะเสียเงินประมาณ สอง เอ็ม ได้นะครับ สอง เอ็ม ได้ แล้วก็อย่าลืมซื้อพวกหินที่แบบว่ารี memory ด้วยนะครับนะ ทุกอาทิตย์เนาะ มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นแน่นอนในอนาคตนะครับ สำคัญมากๆ ผมซื้อบ่อยมากๆนะครับ ทุกอาทิตย์เลยไม่ขาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมถึงจุดๆนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้นะว่ามีความคิดต่างอะไรยังไง ก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมจุดนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไรอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ ผมไลฟ์ทุกๆวันจันทร์อังคารพุธและก็วันศุกร์นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วันศุกร์มีแบกดันนะครับ ก็เข้ามากันได้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ